บทที่16วันหน้าเจ้าจะอยู่ใต้เท้าข้า เสียงแตกดังกรอบ ลามไปทั่วพื้นหินราวใยแมงมุม หากมิใช่ผู้บ่มเพาะถึงขอบเขตควบรวมลมปราณ เข่าของทั้งสองคงแหลกเหลว ไม่อาจยืนได้อีกตลอดชีวิต ซุนอวีเฟยและไฉเสี่ยวถิงเงยหน้าขึ้นด้วยสีหน้าบิดเบี้ยว และพบจั๋วฟานยืนอยู่เบื้องหน้า เป็นเจ้าอีกแล้ว ทั้งคู่รู้ทันทีว่าผู้ที่กล้าลงมือโดยไม่ให้ตั้งตัว มีเพียงชายหนุ่มผู้นี้ แม้เจ้าจะคุกเข่าอ้อนวอนในตอนนี้ ข้าก็ไม่มีวันปล่อยเจ้าไป ซุนอวีเฟยจ้องเขาด้วยแววตาโหดเหี้ยม แผดเสียงดังนกฟีนิกซ์โกรธเกรี้ยว เพี้ยเพี้ย เสียงตบดังลั่นก่อนที่ฝ่าเท้าของจั๋วฟานจะซัดเข้ากลางอกของทั้งสองอย่างไร้ความลังเล ให้ข้าคุกเข่างั้นหรือ พวกเจ้าหวังสูงเกินไป ซุนอวีเฟยและไฉเสี่ยวถิงถึงกับตะลึง ลืมแม้กระทั่งความเจ็บปวดจากแรงเตะ หากเขาตบเพื่อช่วยลั่วอวินชาง พวกเขายังพอเข้าใจได้ แต่การกล้าลงมือซ้ำต่อหน้าตระกูลไฉ นี่มันไม่เกรงกลัวว่าจะถูกสังหารในจวนตระกูลไฉเลยหรือ หัวหน้าผางกัดฟันแน่น แม้เขาจะโกรธแทบระเบิด แต่เมื่อคิดถึงชะตาของตระกูลลั่ว เขาก็ได้แต่ข่มกลืนความแค้นลงไป ลั่วอวินชางเพียงยิ้มเศร้าๆนางรู้ดีว่าจั๋วฟานไม่เคยทำตัวเหมือนข้ารับใช้ ตั้งแต่ในป่าเขาก็ทำตามใจตนเสมอ ไม่เคยยอมศิโรราบต่อผู้ใด นางเพียงไม่อาจทำใจได้ว่าตระกูลลั่วจะต้องพึ่งพาคนเช่นนี้ ตรงกันข้าม ลั่วอวินไห่กลับมองเขาด้วยแววตาเปี่ยมศรัทธา จากคบรับใช้ต่ำต้อยที่เคยรังแกตน บัดนี้กลับกลายเป็นวีรบุรุษผู้ยืนหยัดต่อหน้าอำนาจ เพียงเพื่อกอบกู้หน้าตระกูลลั่ว ผู้ใดกล้าก่อการอุกอาจในเขตตระกูลชัย เสียงตวาดดังก้อง พร้อมร่างสูงใหญ่ปรากฏตรงหน้า ใบหน้าของลั่วอวินชางซีดเผือด นางรีบดึงน้องชายมากอดแน่นจนเขารับรู้ถึงความหวาดหวั่น ไฉเสี่ยวถิงถึงกับยิ้มโล่งอก ท่านพ่อ เป็นมันที่มาหาเรื่องตระกูลไฉของเรา จัวฟานเหลือบตามองชายวัยกลางคนด้วยแววพินิจ เขาสูงใหญ่รูปร่างกำยำมีกลิ่นอายพลังแผ่ซ่านราวภูผา ขอบเขตชำระกระดูกขั้น8จัวฟานยิ้มบางคิ้วไฉหลงกระตุก ความตกตะลึงว่าผ่านดวงตา เขาไม่คาดคิดว่าหนุ่มน้อยผู้นี้จะมองทะลุระดับพลังของตนได้ สายตาไม่เลวไฉหลงเอ่ยเสียงเย็น ขอถามว่าเจ้าเป็นใคร พ่อบ้านแห่งตระกูลลั่ว จัวฟาน ไฉหลงชะงัก เขาเคยได้ยินจากลั่วอวินชางว่าตระกูลลั่วมีพ่อบ้านใหม่หลังจากที่คนเก่าทรยศไป แต่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นหนุ่มน้อยเช่นนี้ แถมยังแผ่กลิ่นอายประหลาด หากเป็นเวลาปกติ เขาผู้เจนโลกคงไม่คิดก่อเรื่องกับตัวแปรลึกลับเช่นนี้ แต่น่าเสียดาย ตอนนี้มีอำนาจอันยิ่งใหญ่ในเมืองที่เขาไม่อาจล่วงเกินได้ ท่านลุงชัย ท่านต้องช่วยข้าทวงความยุติธรรม ซุนอวีเฟยชี้รอยฝ่ามือบนแก้มด้วยแววตาอาฆาต ไฉหลงเข้าใจสถานการณ์ทันที เขาปลอบนางเสียงอ่อน วางใจเถิด ลุงชัยอยู่นี่แล้ว จากนั้นสายตาของเขาก็แข็งกร้าวทันที แล้วหันไปทางลั่วอวินชาง อวินชาง ข้าต้อนรับพวกเจ้ามาด้วยน้ำใจ หากไม่คิดตอบแทนก็ช่างเถิด แต่เหตุใดต้องก่อเรื่องเช่นนี้ ร่างของนางสั่นสะท้าน ไร้ซึ่งคำตอบ จั๋วฟานก้าวออกพร้อมรอยยิ้มเย้ย ท่านผู้นำตระกูลไฉเอาเปรียบสตรีด้วยวัยนี้ ข้าไม่จำเป็นต้องเอ่ยมาก และอย่ามาอ้างน้ำใจ หากมิใช่เพราะผลประโยชน์พวกเจ้าคงไม่ถอนมั่น ดี ในเมื่อเจ้าต้องการเป็นศัตรู ข้าก็จะไม่ปราณี วันนี้ข้าจะสสางแทนอวีเฟย เจ้ารับเพียงหนึ่งฝ่ามือ ข้าจะใช้พลังเพียง2 ใน 10 ส่วน และให้ชะตาตัดสินเป็นตาย2 ใน 10 ส่วนหรือ หัวหน้าผางเบิกตากว้าง เขาตะโกนลั่น จากท่านน่าหรือ นั่นมันรุนแรงยิ่งกว่าขอบเขตควบรวมลมปราณขั้น9โจมตีเต็มกำลังเสียอีก เห็นอยู่ว่าท่านต้องการสังหารเรา ท่านลุงชัย ข้าขอร้อง น้องชายข้ายังเด็กนัก เขาไร้ความผิด ลั่วอวินชางอ้อนวอนเสียงสั่น ไฉหลงเพียงแค่หัวเราะ ก่อนจะหันไปยิ้มให้ซุนอวีเฟย ดี เช่นนั้นข้าจะเริ่มก่อน รอยยิ้มของจั๋วฟานผุดขึ้นที่มุมปาก ฟืบ ฝ่ามือโลหิตปรากฏกลางอากาศ ไฉหลงไม่คาดคิดว่าจั๋วฟานจะลงมือก่อน เขารีบส่งฝ่ามือตอบโต้ด้วยสีหน้าจริงจัง เสียงปะทะดังก้อง ฝ่ามือโลหิตแตกสลาย ร่างจั๋วฟานถอยไปนับ19แต่เขากลับไร้บาดแผล ขอบเขตควบรวมลมปราณขั้น2ทนรับ2 ใน 10 ส่วนของพลังข้าได้งั้นหรือ ไฉหลงตกตะลึง แต่เจ้าเพียงรอดเพราะโชคเท่านั้น จั๋วฟานหัวเราะเสียงเย็น ฮ่าฮ่าฮ่า โชคไม่เคยช่วยข้า มีเพียงพลังเท่านั้นที่ช่วยข้า เขาชี้ไปที่มือของไฉหลงด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของไฉหลงหรี่ลง มือเขามีเลือดซึมจากแรงปะทะ เป็นไปได้อย่างไร เขาเป็นเพียงขอบเขตควบรวมลมปราณขั้น2ส่วนข้าอยู่ขอบเขตชำระกระดูกขั้น8ความต่างของพลังเกินกว่า1ขอบเขต ยิ่งไปกว่านั้น จั๋วฟานเอ่ยต่อ เจ้าคิดว่าพลังเมื่อครู่คือ2 ใน 10 ส่วนหรือ มันยังไม่ถึง1ส่วนด้วยซ้ำ ไฉหลงย้อนคิดถึงเหตุการณ์ แม้เขาจะตั้งใจใช้2 ใน 10 ส่วน แต่เมื่อปล่อยฝ่ามือ โลหิตในกายกลับปั่นป่วน ผลลัพธ์จึงกลายเป็นเช่นนี้ เอาล่ะ มองดูบุตรเจ้าสิ จั๋วฟานชี้ไปที่ไฉเสี่ยวถิง ร่างนั้นพลันอาเจียนโลหิตออกมา ท่านพ่อ เกิดอะไรขึ้นเขาตื่นตระหนก แม้ตนจะไม่ถูกโจมตีแต่กลับสำรอกโลหิตออกมา จั๋วฟาน เจ้าทำอันใดไฉหลงคำรามจั๋วฟานเพียงยิ้มเย้ย ข้าเพียงต้องการบอกว่า ข้าสามารถพรากชีวิตบุตรของเจ้าได้ทุกเมื่อ โปรดไตร่ตรองให้ดี เมื่อเห็นไฉหลงลังเล จั๋วฟานจึงชี้อีกครั้ง โลหิตพลันพุ่งออกจากปากของไฉเสี่ยวทิงอีกครา พอแล้ว ข้าเชื่อเจ้าไฉหลงเช็ดเหงื่อพลางเอ่ยเสียงสั่น เขาไม่รู้ว่าจั๋วฟานใช้กลอุบายใด แต่มันชัดเจนว่าชายหนุ่มผู้นี้ได้เตรียมพร้อมรับมือกับตนแล้ว หากรู้ว่าตระกูลลั่วมีพ่อบ้านเฉียบแหลมเช่นนี้ เขาคงไม่ผลักเรื่องให้บานปลายเช่นนี้ เช่นนั้นข้าขอลาท่านผู้นำตระกูลไฉ จั๋วฟานยกมือคารวะ ก่อนจะดึงลั่วอวินชางเดินจากไป เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังลอยมาตามลม วันนี้เจ้ากดขี่เหนือข้า วันหน้าเจ้าจะอยู่ใต้เท้าข้า ท่านลุงไฉ ท่านจะปล่อยมันไปเช่นนั้นหรือ ซุนอวีเฟยถามด้วยความแค้น ไฉหลงถอนหายใจยาว มองแผ่นหลังจั๋วฟานพลางพึมพำ แทนที่ข้าจะเชิญมิตร ข้ากลับเชิญศัตรูเสียได้ เขาส่ายหน้าพลางพยุงไฉเสี่ยวถิงกลับเข้าด้านใน แต่เพียงไม่กี่ก้าว ดวงตาของเขาก็วาวโรจน์ แล้วหันไปทางซุนอวีเฟย อวีเฟย เราต้องกำจัดจั๋วฟานโดยเร็ว เขาคือภัยต่อตระกูลของเรา หึท่านหวาดเกรงเพียงพระบุตรของท่าน แต่ตระกูลซุนของข้าไม่กลัว ข้าจะให้มันลิ้มรสชาติของการลบหลู่เจ็ดตระกูลขุนนาง ซุนอวีเฟยเอ่ยด้วยเสียงอาฆาต จบตอน